หนึ่งความลับนะคะที่หลายคนยังไม่รู้ในการที่จะซื้อบ้านหรือว่า เข้ามาเช่าหรือซื้อในนิชดาธานีเนี่ยนะคะเพราะว่า ได้เจอลูกค้าหลายคนแล้วก็เรามีประสบการณ์อยากจะเล่าให้ฟังว่ามันมีความลับที่หลายๆคนเขาไม่เคยบอกคุณนะคะ คือบางคนเนี่ยเข้ามาซื้อบ้านในนิชดาธานีอ่ะเพราะว่าลูก จะเข้าเรียน ISB มาติดต่อกับเอเจนต์นะคะ ลูกเอเจนต์เนี่ยก็จะพา หาบ้านให้ คือ เอเจนต์ก็จะรู้ว่าในนี้มีหลังไหนที่ขายบ้าง โครงการไหนขายบ้าง และ หลังไหนที่เหมาะกับความต้องการของลูกค้าคนนี้ ทีนี้ด้วยความที่ลูกค้าอยากจะ ได้ราคาที่ถูกลงไปอีกนะคะ ก็คิดว่าฉันจะต้องดีลกับเอเจนต์คนอื่นด้วย อาจจะมีเอเจนต์หลายๆคน นะคะ แต่เชื่อไหมว่าการที่คุณไปดีลกับเอเจนต์หลายคน มันทำให้คุณซื้อบ้านได้ในราคาแพง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเมื่อไหร่ที่เจ้าของบ้านรู้ว่ามีคนอยากได้บ้านมากกว่า1คน เขาจะไม่ลดราคาทันที และการต่อรองทุกอย่างจะยากขึ้นทันที ถ้าการซื้อบ้านมันไม่ใช่มีแค่ เรื่องราคาอย่างเดียว มันยังมี service หลังจากที่ คุณซื้อบ้านแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องระบบท่อ ระบบแอร์ เรื่องซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆ พวกนี้ มันคุยได้หมดนะคะ ต่อรองกันได้หมดเลย แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ เจ้าของบ้านรู้นะคะ แล้วคุณน่ะก็อยากได้บ้านหลังนั้นน่ะแบบอยากได้มากๆ จะต้องเป็นบ้านหลังนี้เท่านั้น เพราะว่าบางโครงการเนี่ย แบบบ้านเขาจะมีความพิเศษ เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่ เขาจะไม่เหมือนโครงการอื่นนะคะ หรือว่าบางโครงการเนี่ย มีโครงการนี้เท่านั้นที่ติดทะเลสาบ แต่ละโครงการมันมีเอกลักษณ์มีทำเล มีอะไรที่แตกต่างจากโครงการอื่น เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณอยากได้บ้านหลังนั้น โครงการนั้นมากๆ จะต้องเป็นหลังนี้เท่านั้น จะต้องเป็นโครงการนี้เท่านั้น แล้วคุณก็ไปดีลกับ เอเจนต์หลายๆคน เพื่อที่จะเอาราคาที่ อาจจะปรับลงมานิดหน่อย ต่อรองได้ลงมาอีกนิดน่ะ นะคะ แต่กลายเป็นว่า เมื่อไหร่ที่เจ้าของรู้นะคะ รู้ ว่า มีคนอยากซื้อบ้านเขาเนี่ยมากกว่า1คน การต่อรองกับเจ้าของบ้านจะยากทันที และจะทำให้คุณซื้อบ้านในราคาแพง แล้ว service ต่างๆเนี่ยมันจะต่อรองไม่ค่อยได้อะเพราะฉะนั้น ให้คุณเลือก เอเจนต์ที่แบบคุณไว้ใจ แล้วคุณก็คุยกับเขาตรงๆเลยนะคะ เขาก็จะทำงานให้คุณอย่างเต็มที่ ต่อรองกับเจ้าของให้อย่างเต็มที่ นะคะ แล้วคุณ ครูคิดว่า คุณจะได้ดีลที่ดีที่สุดนะ แล้วก็ได้ service ที่ดีที่สุดหลังจากนั้นด้วยนะ หลังจากที่คุณซื้อบ้าน เพราะอะไร เพราะในนิชดาธานีเนี่ย มันไม่ได้กว้างใหญ่ขนาดนั้นนะคะ มัน มีบ้านอยู่ก็ประมาณ 1,500 หลังนะคะ เวลาทำงานเนี่ย เวลาทำงานน่ะ เราไม่ได้ขายแค่ครั้งเดียว บางทีคุณซื้อบ้านหลังนี้ ในราคา 20 ล้าน สมมุตินะคะ คุณอยู่ไป 5 ปี คุณอาจจะอยากจะไปอยู่อีกโครงการหนึ่ง เช่น คุณอยู่โครงการวิลล่า อยู่ข้างในนะคะ วิลล่าอยู่ข้างใน คุณอาจจะอยากมาอยู่ใกล้ๆทะเลสาบ เพราะว่าช่วงนะ บ้านริมทะเลสาบอ่ะ มีคนขายเยอะแล้วราคามันลดลงมา คุณอาจจะขายบ้านหลังนั้น แล้วก็มาซื้อบ้านริมทะเลสาบก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาดูแลลูกค้า เราไม่ได้ขายแค่ครั้งเดียว ไม่ได้เจอกันแค่ครั้งเดียว เราจะเจอกันไปตลอดนะคะ ไปตลอดจริงๆ เพราะว่า วันที่คุณซื้อเสร็จหลังจากนั้น คุณอาจจะอยากทำกำไร คุณอาจจะอยาก move ไปที่บ้านหลังอื่น เราก็จะต้องคอยหาบ้านที่ดีที่สุดมาให้คุณ ที่ตรงกับความต้องการของคุณ มาให้นะคะ เพราะฉะนั้นคบกันยาวๆนะ ดูแลกันแบบ ไปตลอด ก็เลย คิดว่านะทุกคนจะต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดนั่นแหละ นะคะ ก็เลยอยากให้เอาความลับเนี้ยมาบอกทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้บ้านที่ ถูกใจ ได้ทำเลที่ ถูกใจ ได้ทำเลที่ดีที่สุด ถูกใจทุกคนในครอบครัว แล้วก็ราคาที่คุ้มค่านะคะ